ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็อยู่กับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับวันนี้ประจำวันที่ 5 มกราคมครับโอ้โหวันนี้ถือว่าย่อ 2 วันติดต่อกันนะครับเมื่อวานมีการย่อแต่ว่า ไม่แรงอ่ะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้มีการย่อพักฐานมาอยู่ในจุดที่น่าสนใจนั่นเองครับก่อนจะไปเริ่มครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับการทำช่องด้วยนะครับสำหรับคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันครับวันนี้ตลาดเซ็ตนะครับร่วงลงมามันมีช่วงหนึ่งนะที่ลบไปประมาณ 14 13 จุดแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาที่ลบ9จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้น่าสนใจมากครับอยู่ที่ 85,000 ล้านนะครับสถาบันติดลบมาที่ 1,700 เนาะส่วนที่เหลือบวกหมดเลยโบรกเกอร์บวก0อันนี้ถือว่าไม่บวกเนาะแล้วก็ต่างประเทศวันนี้บวกเข้ามาที่ 1,277 นั่นเองแล้วก็ในประเทศครับบวกที่ 443 การที่บวกแบบนี้ครับก็อาจจะเป็นเพราะว่า1เลยเนาะปีนี้น่าจะเป็นปีทองนะครับของตลาดหุ้นไทยนะครับก็จะมีในการซื้อขายพวกตลาดหุ้นนู่นนี่นั่นเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของ GDP ประเทศไทยนะครับเรียกว่าสวยกว่าหลายๆประเทศในเอเชียนะติดแบบ top 3 เลยนะครับว่าเป็นประเทศแห่งการแบบ กลับตัวแล้วก็ประเทศแห่งการฟื้นตัวนั่นเองเพราะอะไรครับเพราะว่าเมืองไทยเป็นเขาเรียกว่า tourism story นะครับก็มีการเล่น แบบเกี่ยวกับข่าวเนาะการท่องเที่ยวประเทศจีนเนี่ยกลับมาคือ เรียกว่าจีนเปิดประเทศ ที่แรกเลยนะครับที่เขาจะมาท่องเที่ยวเนี่ยก็คือประเทศไทยดังนั้นเนี่ย เหตุทั้งมวลพวกนี้มันก็เลยทำให้พวกนักลงทุนต่างชาติหรือคนที่เขาอยากจะลงทุนก็เลือกมองที่ประเทศไทยนั่นเองครับแต่ก็อย่าชะล่าใจนะว่าทุกอย่างมันดูดีไปหมดมันก็ จะขึ้นอย่างเดียวเลยใช่ไหมอันนี้ก็ตอบได้เลยว่าน่าจะไม่ใช่นะเพราะอะไรเพราะว่าในตัวธุรกิจบางตัว เรียกว่าฟื้นกลับมาไม่เต็มที่นะครับแล้วเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนไปหนักจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ฟื้นกลับมาเลยเนาะดังนั้นเนี่ยการเทรดการอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงแต่ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจโอเคคราวนี้เราไปดูครับว่าตลาดเซ็ตทรงเป็นยังไงนะครับทรงตลาดเซ็ตครับก็อาจจะเกินในจุดที่บอกมันสักนิดนึงเนาะประมาณ 1,669 นะครับเป็นแนวต้านเดิมพอผ่านแนวต้านไปก็ควรที่จะมีการพักฐานแต่การพักฐานรอบต่อไปครับก็คือต้องไม่หลุด 1,641 อันนี้จะเป็นการกลับตัวในขาขึ้นชัดเจนครับตอนนี้มันเป็นการพักฐานเนาะดังนั้นเนี่ยมีคนถามว่ามันจะย่อลงอีกไหมก็แนะนำว่าให้อยู่ในกรอบนี้นะครับเล่นกันในกรอบนี้เท่านั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่มันหลุด 1,641 ลงไปแบบนี้นะครับไม่ควรเข้าทุกกรณี เนาะถ้าจะเข้าก็คือให้มันมารอใกล้ๆ 1,600 ตรงนี้ถึงจะน่ารับเป็นเซตที่2นั่นเองรอบแรกอันนี้ก็อาจจะ เตรียมคล้ายๆกับช้อนเบาๆนะครับช้อนเบาๆเนาะแต่ถ้าในโซน 1,600 ตรงนี้ก็อาจจะจัดหนักจะเต็มนะครับหลายๆคนเนาะดังนั้นภาพของเซตครับมายังมองว่าเป็นการกลับตัวแบบเบาๆนะก็มีสิทธิ์ที่ขึ้นต่อครับดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะช่วงนี้ก็จะเป็นแบบราคาก็จะวิ่งกันอยู่ประมาณนี้แหละเนาะดังนั้นเนี่ยภาพเซตถือว่าใช้ได้ครับสวยตอบสนองตัว GDP ที่คาดการณ์นั่นเองครับ ทีนี้เราไปดูครับในส่วนหุ้นการบ้านของเราไปกันทีละตัวเลยนะแบบไม่ให้เสียเวลาเลยครับตัวแรกครับ LPN นะตัวนี้มาชนแนวรับแล้วครับเพื่อนๆแนวรับ 4.52 นะ stop loss 4.38 แนวต้าน 4.7 สำหรับตัวนี้ถ้ายืนในกรอบตรงนี้ 4.52 ได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยนะแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าพูดถึงกลุ่มอสังหาวันนี้นะครับเรียกว่าร่วงกันทั้งกระดานนะก็จะมีไม่มีกี่ตัวที่ขยับขึ้นไปเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องแพนิคอะไรไม่ต้องตกใจอะไรนะครับก็เป็นการย่อแค่การพักฐานนั่นเองครับดังนั้นภาพนี้ยังมองให้ไปต่อนะสำหรับ LPN ครับตัวต่อมาครับตัวชิโนไทยเนาะลงมาที่แนวรับนี่แบบเนี้ยสวยมากครับแนวรับ 13.3 ครับ stop loss 12.7 แนวต้าน 14.6 ครับยังมองที่เดิมนะครับสำหรับตัวชิโนไทยนะครับหรือว่าตัว STEC นั่นเองภาพนี้เดี๋ยวดูซิ โอ้เริ่มอาจจะมีการแบบขยับตัวขึ้นไปในโซนบนสักระยะหนึ่งแล้วดังนั้น ยังให้ความน่าสนใจลุยต่อนะตัวต่อมา BANPU ครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่มาร์คเอาออกเนาะส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเพราะว่า1ครับแนวรับตัว BANPU เนี่ยเรียกว่ายังไม่สวยอะทะลุลงมาเลยดังนี้ตัวเนี้ยมาร์คก็เลยขอออกเนาะเพราะว่า วิ่งมาอยู่ในโซนใกล้ๆ stop loss แบบนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะสำหรับตัว BANPU ครับก็ลดความสนใจตัวนี้ออกไปนั่นเองนะใครที่ตามต่อก็ลองวางแผนดูนะครับว่าเราจะเตรียมเพ่นในตรงไหนนั่นเองเพราะว่าช่วงนี้พลังงานเนี่ยถือว่าค่อนข้าง volume หายไปค่อนข้างเยอะนะหลายตัวด้วยโอเค ไปต่อตัวติดล้อครับติดล้อยังสนใจอยู่นะแนวรับ 28.7 ครับ stop loss อยู่ที่ 27.25 แนวต้าน 34.75 นั่นเองครับสำหรับตัวติดล้อเนาะใครที่ยังตามอยู่ก็เฝ้าต่อไปนะ ตัวต่อมา BEM ครับตัวนี้ น่าสนใจนะแนวรับ 9.45 ครับถ้าถึงก็ รับได้แต่ถ้าไม่ถึงก็มาเล่นในโซนบนก็ได้เพราะอะไรครับเดี๋ยว BEM เนี่ย1คือช่วง ปีใหม่จบไปแล้วใช่ปะก็จะเป็นการเดินทางที่ฟรีนะครับไม่มีการเสียนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้จะเริ่มกลับมาปกติแล้วบวกกับถ้ามี นักท่องเที่ยวกลับมานะครับเขาในส่วนของพวกโทเวพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะได้ในส่งตรงนี้เข้าไปด้วยเพราะว่าคนก็จะเริ่มสัญจรนะครับมีการออกไป จัดบูธจัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้พวกขนส่งพวกนี้แหละในการเดินทางนั่นเองมันสะดวกดีนะครับดังนั้นภาพนี้ก็ยังมองว่าน่าสนใจอยู่ในช่วงการเปิดประเทศนะครับ ไปต่อตัว NER นะครับตัว NER เนี่ยแนวรับอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ 6.25 เนาะ stop loss 5.9 แนวต้าน 6.95 สำหรับตัว NER ครับเราจะเห็นราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวลงจริงๆตัว NER น่าจะได้ในส่งใช่ปะ แต่ตัว NER เนี่ยเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินด้วยครับช่วงนี้เราจะเห็นค่าเงินนะมีการปรับตัว แข็งค่ามากยิ่งขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยลดลงเนาะทำให้การส่งออกของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้กำไรอย่างที่เขาคาดการณ์เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ฟื้นตอนนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าทรงของ NER เนี่ยจะเป็นยังไงแต่ภาพนี้มามองว่าสวยนะพักฐานอยู่ในกรอบที่น่าสนใจตามต่อได้เลยนะครับ ไปต่อตัวลาดครับตัวลาดเนี่ย คิดว่าทรงนี้เป็นยังไงนะครับ ทรงนี้ของลาดนะม้ามองว่าใกล้ชนแนวต้านและเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูว่าชนแนวต้านแล้วย่อไหมดังนั้นแนวรับตั้งรอไว้โซนนี้แหละเราตั้งมั่นไว้เลยนะว่าเราจะอยู่โซนนี้นะครับแล้วก็รอดูตัวลาดไว้ว่ามันจะย่อตัวแรงขนาดไหนเนาะเพราะว่ามันสะสมกำลังมาค่อนข้างไกลนะทีเนี้ยพอรอดูว่าผ่านแนวต้านได้ไหมถ้าผ่านแนวต้านได้นะครับก็อาจจะไปต่อได้ดังนั้นตัวลาดเนี่ยเฝ้าไปก่อนนะครับถือว่าค่อนข้างดีนะทรงสวยด้วยตัวลาดคือลองไปดูในกลุ่มไฟฟ้านะครับเรียกว่าโรงงานไฟฟ้าเนี่ย เอ็กโก้ก็ยังไม่มาใช่ปะ มีอะไรอีกอะที่ยังไม่ขยับก็พวกบางจากใช่ไหม GC พวกนี้ก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าตัวลาดเนี่ยจะขยับตัวไปได้สูงกว่าตัวอื่นหรือเปล่าแต่ตอนนี้ถือว่าน่าสนใจครับ ไปต่อตัว TISCO ครับแนวรับอยู่ที่ 97.75 นะ Stop Loss อยู่ที่ 94.75 แนวต้าน 101.75 สำหรับตัวนี้ค่อยๆขยับครับแต่ในมุมตัวส่วนตัวของมาร์คนะกลุ่มแบงค์เนี่ยมาร์คมองว่าถ้าใครที่ยังไม่มีของตั้งแต่ก่อนหน้านี้เดือน 2 เดือนตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการเข้ากลุ่มแบงค์เพราะว่ากลุ่มแบงค์อ่ะเขาปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้วบวกกับตัวดอกเบี้ยนะครับที่จะปรับตัวสูงมากยิ่งขึ้นใช่ปะมันก็เดี๋ยวรอดูเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นนะครับในประมาณเดือนมกราคมกุมภานี่แหละน่าจะได้เห็นนะครับในกลุ่มของแบงค์ดังนั้นช่วงนี้ชะลอไปก่อนใครที่มีถือไปก่อนประมาณนี้นะครับสำหรับตัว TISCO นั่นเองครับแต่ยังให้ไปต่อเฝ้าไว้เฝ้าไว้ ตัวต่อมา Noble นี่ตัวที่สวนกระแสกลุ่มอสังหานะครับแนวรับ 5.3 ครับ Stop Loss 4.9 แนวต้าน 6 บาทสำหรับ Noble เรารับกันมาตั้งแต่ในโซน 5 บาทแล้วนะครับตอนนี้ก็ใกล้ 6 บาทเดี๋ยวก็เตรียม Take Profit นะครับเพื่อนๆถึงแน่ๆเชื่อมาเถอะประมาณโซน 6 บาทดังนั้นภาพนี้ลุยต่อเลยครับตัวต่อมาครับ KTB นะครับมาบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะได้ในส่งใช่ปะ เพราะว่าในส่วนของแอปนู่นนี่นั่นการใช้ พอพูดถึงแอป ไอ ช็อปดีมีคืนนะครับนโยบายประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแต่นะครับ ไม่รู้ว่ากำลังซื้อของคนจะซื้อหรือเปล่าเพราะว่าในส่วนช็อปดีมีคืนนะครับ การซื้อของเขาเนี่ย เขาจะมีการรูปแบบการซื้อรอบนี้คือแบบกว้างมากนะครับไม่ว่าคุณจะเติมน้ำมัน ซื้อของ OTOP ซื้อของที่มีร้าน VAT 7% พวกนี้สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้หมดแต่ต้องเป็นการลดหย่อนภาษีของปี 66 หมายความว่าคนที่ซื้อวันนี้ที่กะจะลดในปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้นะครับคุณซื้อปีนี้คุณต้องไปใช้ลดหย่อน ในช่วงปีหน้านะครับดังนั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้แรงซื้อเนี่ยหวือหวาหรือเปล่าเพราะปกติเวลาช็อปดีมีคืนถ้าเราซื้อเราจะลดหย่อนได้ในปี65เลยใช่ปะเพราะว่าเขานับรอบปฏิทินไงจริงๆมันควรจบตั้งแต่ปี65แต่ตอนนี้พอมันไปปี66ปุ๊บกลายเป็นว่าไปกระตุ้นเอาปีถัดไปเนาะดังนั้นเนี่ยเขาทางรัฐบาลเขาก็มองว่าอยากให้คนเนี่ย ซื้อ กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงต้นปีนะครับก็ถึงวันที่28กุมภาพันธ์ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจเตรียมลดหย่อนภาษีก็ลองดูนะครับถามว่ากลุ่มไหนได้อานิสงส์ก็กลุ่มแบงก์นั่นแหละเนาะแต่ว่ามันพอพูดอย่างนี้มันก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกแบงก์นะครับแต่กรุงไทยเนี่ยถือว่าเป็นอันหนึ่งนะที่ได้อานิสงส์กับตัวรัฐบาลก็จะมีพวกทหารไทยพวกอะไรเงี้ยก็ลองไปดูนะครับภาพนี้ยังมองที่เดิมนะแนวรับ 17.5 ครับ stop loss 16.9 แล้วก็แนวต้านมองไว้ที่ 18.8 นั่นเองครับสำหรับตัว KTB นะครับ ไปต่อเลยตัวต่อมาสยาม MAKRO ครับตัวนี้นะครับมาขอผ่านไปก่อนไม่ใช่ไม่สวยนะสวยแต่จะเอาตัวอื่นเข้ามาดีกว่าเพราะว่า MAKRO เนี่ยขยับตัวไปก่อนแล้ว MAKRO CPALL นะครับคาราบาวแก๊งเนี้ยมีการขยับตัวขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปมีตัวนึงเดี๋ยวเราไปดูว่าตัวไหนนะครับดังนั้นตัว MAKRO เนี่ยมาขอผ่านไปก่อนเพราะว่ามีสิทธิ์ test ในโซน 43.25 นะดังนั้นภาพนี้นะครับก็ ถือว่าดีครับแต่ว่าขอผ่านนะครับลดระดับความสนใจนั่นเองไปต่อตัว SAPPE ครับแนวรับ 41.5 นะ stop loss 38.75 แนวต้าน 48 บาทครับสำหรับตัว SAPPE ในส่วนของเครื่องดื่มน้ำหวานนะครับก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเนาะว่าราคาน้ำภาษีราคาน้ำตาลราคาพวก สิ่งที่เอามาปรุงนะครับพวก material ต่างๆเนี่ยมันปรับตัวเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบที่ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่นะกลุ่มพวกน้ำดื่มเนี่ย พวกนี้จะขึ้นในช่วงหน้าร้อนนะครับสังเกตดีๆนะพวกราคาเนี่ยจะขึ้นในหน้าร้อนเพราะว่างบ คนมันก็จะออกมาดีไงเพราะว่าคนก็แบบ เหมือนออกกำลังกายไปเดินเหงื่อแตกนู่นนี่นั่นนะครับก็รู้สึกว่าอยากดับกระหายนะครับก็ซื้อพวกน้ำมากินเนาะสังเกตมาหลายรอบแล้วนะครับก็ไปขึ้นกับฤดูร้อนนั่นเองนะครับ ภาพนี้ยังให้ไปต่อนะถึงแม้จะมีความกังวลเล็กน้อยเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับไปต่อตัว CHG ครับวันนี้กลุ่มโรงพยาบาลเล็กเรียกว่าหวือหวาแล้วก็วิ่งกระฉูดนะครับแนวรับ 3.62 ครับ Stop Loss 3.48 แนวต้าน 3.90 นั่นเองครับจริงๆตัว CHG กับตัว EKH เนี่ยมาร์คบอกมาตลอดเลยว่าแก๊งโรงพยาบาลเล็กเนี่ยมันน่าสนใจเนาะเพราะว่า คนออกไปท่องเที่ยวนะกลับมาเนี่ยช่วง7วันอันตราย11วันอันตรายเนี่ยเรารอดูได้เลยว่ากลุ่มเนี้ยมันจะได้ดีส่งนะครับพวกโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ซื้อดักไว้เลย <laughs> นะครับก็ตอนนี้ก็เรียกว่ากำไรนั่นเองนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะ CHG ไปต่อนะครับตัวต่อมา SHR ครับตัวนี้ย่อลงมาได้ดีครับก็ ปกติแล้วกลุ่ม ท่องเที่ยวนะครับจะไม่ค่อยย่อแรงแล้วก็ไม่ค่อยย่อเยอะมากเนาะเพราะว่า story play มันดีไงช่วงนี้นะครับประเทศจีนเปิดคนเริ่มกลับมาท่องเที่ยวตัวเลขนักท่องเที่ยว11ล้านก็ครบ11ล้านรอบหน้าบอกว่า26ล้านและมาคิดว่าน่าจะถึงพอถ้าจีนเปิดเนี่ยเกินแน่ๆแหละ26เนี่ย นอกจากนั้นเนี่ยภาพของตัวพวก SHR พวกเอราวัณพวกเซนเทลพวกมิ้นเนี่ยมันมาหมดทั้งแก๊งเลยวิลันดาพวกนี้มาหมดเลยนะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะถือว่าน่าสนใจครับยังวิ่งอยู่ในกรอบด้วยนะ ไปต่อ BTS ครับ BTS ก็เป็นแก๊งตัวหนึ่งนะครับที่ laggard อยู่เนาะก็ค่อนข้าง ทรงเนี่ยราคาปรับตัวมาไกลแล้วแต่ถามว่า ตัว BTS เนี่ยจะกลับขึ้นไปได้เร็วไหมมามองว่าไม่นะแล้วก็ไอแนวต้าน9บาทเนี่ยเป็นแนวต้านที่คิดว่าถึงแต่ใช้เวลานานกว่าจะถึงสำหรับตัว BTS เพราะราคาตัวนี้กับกำไรของเขาเนี่ยเรียกว่าสอดคล้องไปด้วยกันแล้วเนาะปรับตัวกำไรลดลงนะครับ จำนวนคนใช้ก็ลดลงเพราะว่า1คือพวกรถที่เป็นสาธารณะคนก็ไปเลือกใช้รูปแบบอื่นนะครับแล้วก็รถยนต์ส่วนตัว ก็ราคาน้ำมันปรับตัวลงไงคนก็เริ่มไปใช้รถส่วนตัวกันมากขึ้นนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยภาพ BTS ก็อาจจะไม่ได้ อานิสงส์ story play อะไรแต่ถ้ามองในระยะยาวสักนิดนึงนะครับ6เดือนปีนึงเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจนะ เพราะว่า แล้วพวกนักท่องเที่ยวต่างชาติชอบใช้นะครับในส่วนของ BTS ลองไปดูยอดเหมือนกับอะไรอะตัว สัดส่วนรายได้ของจำนวนคนที่ใช้บริการเนี่ยเขาจะมีทำพวก survey พวกอะไรพวกนี้ลองไปดูนะครับถือว่าน่าสนใจเลยนะภาพนี้ไปต่อครับเฝ้าไว้เฝ้าไว้นะครับถ้าพุ่งเมื่อไหร่ก็เตรียมเข้าเลยนะครับตัวต่อมา SNNP ครับแนวรับ 13 19.3 ครับ Stop Loss 18.3 แนวต้าน 21.8 ตัวนี้อยู่ในกรอบที่บอกเนาะมันวิ่งอยู่ในกรอบแล้วก็กรอบมันก็แข็งแกร่งด้วยนะครับเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับสำหรับ SNNP นะ ก็ถือว่าอยู่ในกรอบที่ดีดังนั้นภาพนี้มาร์คมองว่าไปต่อนะครับก็ใครที่เฝ้าอยู่ก็เหมือนเดิมอยู่ใน favorite ยังไม่ออกนะ ตัวต่อมาปตท.ครับเรียกว่าย่อโหดมากปตท.นะครับถ้าย่อแบบนี้ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะเรามารับใกล้ๆ low เดิมแบบนี้เราจะ play safe มากนะครับใครที่รับมาโซนบนแล้วก็มารับในโซนนี้อีกก็ได้นะเพราะอะไรเพราะว่ารอบนี้ เขาเปิดตัวที่เป็น common gap และเขาปิดใช่ปะรอบนี้เขาเปิดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือน common gap เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราต้องรอดูว่า common gap ตัวนี้มันจะขยับตัวขึ้นไปหรือเปล่าแต่มามองว่าถ้ามันย่อลงมาในโซน 31.25 อยู่เนี้ยอยู่ในกรอบที่น่าสนใจ พูดมากี่รอบแล้วไม่รู้นะตัวปตท.เนี่ยครับในโซนเนี้ยเป็นกรอบที่เขาทำไว้แล้วมันเป็นกรอบที่ดีเวลาขึ้นไปเนี่ยสมมุตินะอันนี้เป็นการสมมุติจากอันเดิมเนาะสมมุติเรามารับสักตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ขายสักตรงนี้ก็ประมาณ 20-30% แล้ว นะครับแล้วก็ stop loss เราหลุดเนี่ยสัก 7% 9% ตรงนี้เราก็ปล่อยออกไปได้นะครับไม่เจ็บหนักเนาะเพราะตอนนี้มันอยู่ใน low ของตัวมันเองแล้วนะถือว่าน่าสนใจมากๆครับสำหรับตัวปตท.
นะครับตอนนี้มาก็จับตามองเขาอยู่นั่นเองนะ ตัวต่อมาครับ Dynasty นะครับ DCC เนาะแนวรับ 2.76 ครับ Stop Loss อยู่ที่ 2.66 แนวต้าน 3 บาทครับตัวนี้รอแค่มาเท่านั้นเพราะว่า volume เหมือนกับ peak บ้างไม่ peak บ้างเนาะ แต่ถือว่าใช้ได้นะเพราะว่าปันผลเยอะนะครับและราคาถูกด้วยใครที่สนใจก็ลองดูแต่ว่าปันผล 0.025 นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายเนาะแต่ถ้าเราซื้อสัก แสนสองแสนหุ้นเนี่ยเราก็อาจจะได้หลักพันมาใช้นะครับก็เพราะว่ามันวิ่งอยู่ในกรอบแบบนี้ไงเราก็ไม่เจ็บหนักในการย่อนั่นเองนะสำหรับหุ้น DCC นั่นเองนะครับ ไปต่อเลยตัว GFPT ครับตัวนี้มาร์คยังมองเหมือนเดิมนะครับว่า Story Play ตรุษจีนน่าจะมานะครับแนวรับ 12.8 ตรงนี้แหละ Stop Loss 12.3 แนวต้าน 14.7 ก็ลองดูนะครับว่าในช่วงตรุษจีน <coughs> ในช่วงตรุษจีนเนี่ยจะทำกำไรในตัวของเขาเนี่ยได้มากแค่ไหนนะแต่มา ส่วนตัวนะครับก็เวลาจะถึงตรุษจีนเนี่ยสิ่งที่เราจะมองคือเราจะไปห้างนะครับแล้วก็ไปดูกำลังการซื้อว่าคนเนี่ยเขาซื้อไก่ซื้อเป็ดซื้อพวกเนี้ยเยอะไหมถ้าเขาซื้อเยอะแบบนี้แหละเราถ้าเราถือตัวนี้มาใช่ไหมเราก็รู้สึกอุ่นใจไปนิดนึงแล้วเพราะส่วนใหญ่ก็มาจากโรงงานเขาทั้งนั้นแหละครับ โอเค แต่ก็มีอีกตัวหนึ่งนะ CPF ก็ลองไปดูเนาะเดี๋ยวพูดแล้วก็ ไปดูสักหน่อย CPF เป็นยังไงบ้าง โอ้โหราคา CPF 24เหรอเฮ้ยก็อยู่ในกรอบนี่อยู่ในกรอบเดิมเลยอะ CPF เนี่ยอยู่ในกรอบเดิมเลยเนี่ยถ้าเราดูในช่วงเดือน เดี๋ยวนะมกราเห็นปะช่วงเดือนมกราก็จะมีเขียวๆเยอะ นะครับเพราะว่าตรุษจีนเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูหุ้นการบ้านเราเมื่อกี้ตัว GFPT ใช่ปะ ตัว GFPT ไปดูในช่วงเดือนมกรานะครับที่ผ่านมาปุ๊บ เนี่ยช่วงเดือนมกราเห็นปะก็ถือว่าอยู่ในราคาที่ค่อนข้างดีนะครับก็คือกรอบนี้แหละ แล้วก็มีการชูดกลับขึ้นไปนะครับก็เป็นการตอบสนองในส่วนของงบไตรมาส1เห็นปะ อันนี้คือ Q2 แต่ว่างบมันจะออกของ Q1 ใช่ปะดังนั้นตอนนี้ราคาก็จะสนองขึ้นไปตอนนี้ก็ย่อพักฐานลงมาครับเดี๋ยวเรามารอดูว่า Q1 จะทำกำไรได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะVGI ครับตัวนี้แนวรับ 4.6 ครับ Stop Loss 4.38 แนวต้านอยู่ที่ 5.34 ตัวนี้ก็ย่อมาในกรอบที่สวยนะ คู่แข่งแผน B <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นะครับก็ถือว่าอยู่ในกรอบที่ดีดังนั้นเราก็เฝ้าต่อนะแล้วก็ทรงเนี่ยมายืนอยู่ในกรอบคือชอบมากเลยหุ้นที่ลักษณะการย่อแล้วก็ สะสมกำลังในโซนล่างนะครับเวลามันมาเนี่ยมันจะชูดแบบ ชูดให้เราสบายใจอ่ะ 7% 9% นะแล้วเราก็อาจถ้าใครรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ขายไปเลยนะครับไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรกับตัวนี้นะครับก็สบายๆเนาะสำหรับกลุ่มพวก ป้ายบิลบอร์ดนะครับการพิมพ์ต่างๆนั่นเอง ตัวที่เราเข้ามารอบนี้ครับก็จะเป็นตัวนี้เลย BJC นั่นเองครับ BJC เนี่ยกับตัว CPO นะครับจะเป็นตัวที่ได้อานิสงส์กับกลุ่มจีนเยอะมากนะเพราะว่านักท่องเที่ยวประเทศจีนชอบมากเลยนะครับในกลุ่มของ Big C เนี่ย เราจะเห็นว่า ตัวคนที่ใช้บริการที่เป็นแบบต่างประเทศอาจจะใช้ของ Big C เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยภาพ Big C ครับแนวรับ 35 นะ Stop Loss 31.75 แนวต้าน 39 บาท 35 เนี่ยเป็นแนวรับแรกนะครับแนวรับถัดไปมามองไว้ที่ 33.25 นะก็จะเล่นกันในกรอบนี้แล้วก็ BJC เนี่ยเราเห็นเขาสะสมกำลังมาตอนนี้แล้ว เนี่ย Story Play เขายังไม่มาไง มันไม่เหมือน MAKRO ที่สะสมมาแล้วพุ่งไปแล้วใช่ปะแต่ตอนนี้มันเพิ่งสะสมกำลังได้สักพักหนึ่งอะดังนั้นเฝ้าเลยนะครับสำหรับ BJC นั่นเองครับตัวต่อมาตัว M ครับเหมือนกันเลยนะแก๊งนี้เนาะก็จะเป็นพวก MK Restaurant นะใครรู้จักก็ลองดูแล้วกันเนาะสำหรับตัว M เนี่ยก็มีหลายตัวครับ ที่เขาทำอยู่เนาะแล้วก็ตอนนี้ราคาของเขาเนี่ยเรียกว่าโดนสุกี้ตีน้อยตีมากเลยในประเทศในกรุงเทพนะครับเรียกว่าขาดสะบั้นเลยแหละของในกรุงเทพนะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ MK มามองว่ามีสิทธิ์นะครับที่จะกลับตัวเหมือนกันเนาะเพราะว่า ตอนนี้มันลงมาสะสมในกรอบล่างนะครับแล้วก็ทำทรงว่าจะไปแล้วนะ เมื่อเขาไปครับเขาอาจจะขึ้นไปยืนในโซน70 บาทได้แต่จะคงไม่กลับไปยืนที่เดิมหรอกครับเพราะว่าสัดส่วนรายได้ของเขาเนี่ยเห็นปะ คือมันมีช่วงขาดทุนบ้างกำไรบ้างแล้วถดถอยลงไปค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้ถ้าเทียบ PE กับตัวนี้ของ MK เนี่ยก็ถือว่า ยืนอยู่ในกรอบที่ดีแล้วนะสำหรับตัว MK นะครับดังนั้นภาพนี้ก็ยังมองว่ามีโอกาสนะแนวรับครับ บอกเลยขอเป็นโซนนี้ เอาแบบ Play Safe หน่อยแนวรับ 58.25 ครับ Stop Loss 55.5 แนวต้าน 62.25 นั่นเองสำหรับตัว MK โอเคตัวเที่ยวออกครับ BANPUครับขอผ่านนะแล้วก็ MAKRO นี่และตัวเที่ยวเข้ามาก็เป็น BJC กับตัว M นะครับโอ้โหจัดเต็มอีกแล้ว1ทุกๆสัปดาห์เลยอ่ะ โอเคครบถ้วนนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเทรดต้นปีที่ผ่านมาเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ รู้วิธีการเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็ได้แนวทางในการไปวางแผนกันนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอไม่ยากเลยครับกดไลค์กดแชร์ ถ้าจะดีมากเนี่ย ถ้าคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็กด Subscribe ให้ด้วยแต่ถ้าดีก็ฝากแชร์ไปด้วยเพราะว่าเพื่อนๆจะได้เข้ามาวางแผนไปด้วยกันเนาะแล้วก็อีกอันนึงครับม้าอยากจะสร้างเกี่ยวกับพวก community ในการเทรดหุ้นเนาะดังนั้นมีอะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เจอข่าวสารอะไรเนี่ยเราก็พิมพ์คุยกันเนาะเป็นความรู้แลกเปลี่ยนกันนั่นเองครับ โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้บ้างเฮ้ยพรุ่งนี้วันศุกร์เราจะทบยอดวันเสาร์ใช่ปะแล้วก็อาจจะไปพบกันอีกทีคือวันจันทร์หน้านั่นเองนะครับก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ สวัสดีครับ